ยังเป็นที่ถกเถียงกันครับถึงนโยบายของรัฐบาล ที่สั่งตัดน้ำ และตัดไฟ และพลังงานน้ำมัน อย่างประเทศเพื่อนบ้านว่าไทยเนี่ย ได้หรือว่าเสียครับ
เขาบอกว่าถ้าจะทำเรื่องนี้ให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครอบคลุมหมดเนี่ยอย่าทำแค่เฉพาะชายแดนเขตไทยเมียนมา
ครับ
เพราะต้องบอกว่าคนที่ทำคอลเซ็นเตอร์หรือว่าจีนเทาอะไรแล้วแต่เนี่ยยังอยู่อีกหลายพื้นที่ขอบชายแดนประเทศไทย โดยเฉพาะที่กัมพูชาและตอนนี้มีบางส่วนอยู่ที่ลาวด้วยนะต้องบอกกลุ่มทุนเหล่านี้ที่มาทำเรื่องคอลเซ็นเตอร์ทำอะไรแล้วแต่ชายแดนเราเนี่ย
ครับ
ถูกกดดันมาจากนู้นจากอินโดนีเซียจากอะไรตั้งแต่ต้นและมาตั้งฐานที่มั่นแถวนี้เพราะฉะนั้น ถ้าจะทำอะไรแต่ต้องทำให้เบ็ดเสร็จทั้งหมดแบบนี้เลยและก็บอกว่าโดยเฉพาะเมียนมากับกัมพูชาเนี่ยมีอยู่สองขาใหญ่ ที่ดูแลตรงนี้และปึ๊กมากๆ
ตอนนี้ เรายังถกเถียงกันไม่จบหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อภาคเอกชนไทยก็เดือดร้อนคนกัมพูชาคนเมียนมาก็เดือดร้อนครับ
ครับ ครับ
มีข้อถกเถียงแต่เป็นภารกิจเรื่องหนึ่งสทร.จะต้องไปปฏิบัติภารกิจพิชิตว่าด้วยเรื่องของชายแดนครับ
ต้องจับตาว่าจะมีการพูดคุยกับสองผู้นำสองประเทศเมื่อไหร่นะ เพราะต้องคุยถ้าไม่คุยผู้นำเนี่ย ลำบากกันนะ
ใช่พี่วี
เมียนมาเนี่ยต่อให้เรากดดันแถบนี้เท่าไหร่เนี่ยแต่ถ้าไม่คุยกับผู้นำของเขาก็ลำบากกัมพูชาเหมือนกันก็สนิทอยู่แล้วนะ ถ้า เหตุที่ปอยเปตอะ ทำแค่ถอนพาสปอร์ตเขาใบไอ้ไม่ใช่ไอ้สัญชาติไทยเนี่ยอย่างเดียวไม่ได้ต้องคุยกับฮุนเซนด้วย
สัญชาติ ถูกคุณทักษิณชินวัตรมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับผู้นำทางทหารของเมียนมา
ครับ ทั้งสองเนี่ย
และฮุนเซนที่กัมพูชาครับ
ครับ
ลำพังรัฐมนตรีที่กำกับดูแลสั่งการเปรี้ยงเดียวนะ ไม่พอครับ
ครับ
นี่ล่าสุดสดๆร้อนๆนะ มีข่าวออกมาลึกลับจากสายความมั่นคง
ครับ
ว่าจะมีการ ย้ายข้าราชการ ในหลายพื้นที่ที่เกี่ยวพันกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมียนมา
ครับ
ใครที่ฝังลากลึกและมีเส้นเงินผ่านนะ ดูไว้
ครับ
และจะมีการเพิกถอนสัญชาติไทยของขาใหญ่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ในกัมพูชาที่หลอกลวงคนไทยสัปดาห์นี้แหละ
ตอนนี้นะ
เล็ดลอดออกมาในสายความมั่นคงนะ
เราก็บอกว่าสายความมั่นคงบอกว่าที่ช้าก่อนหน้านี้ เนื่องจากเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์มหาศาลนะไม่ใช่ฝั่งนู้นอย่างเดียวนะฝั่งไทยนี่แหละ
เอาฝั่งไทยเนี่ยมีใครบอกว่ามัวแต่รำวงอยู่นะเนี่ย
<laughs> คือฝั่งไทยเนี่ยมีเกี่ยวข้องผลประโยชน์เยอะเจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายความมั่นคงตำรวจ ฝ่ายการปกครอง
ใช่เกี่ยวพันหมดนี่ดูเอฟเฟกต์จากปฏิบัติการตัดไฟ
โอ้เยอะมาก
ในพญาตองซูที่เมียวดีครับ
ครับ
นี่กองกำลังกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตย หรือว่า DKBA เนี่ยนะครับ
DKBA
ออกคำสั่งขับไล่ธุรกิจที่ผิดกฎหมายในพญาตองซู ที่ตรงข้ามด่านเจดีย์3องค์หลังจากไทยตัดไฟฟ้าและน้ำมันเชื้อเพลิง
ซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยก็คาดหวังให้ข้างในกดดันกัน
แสดงว่าข้างในเองพอเดือดร้อนก็กดดันกันเอง
ต้องกดดันไงให้คอลเซ็นเตอร์ออกไป นะ
เขาบอกเขาดำเนินการ4เรื่อง
ครับ
1พอไทยตัดไฟฟ้าห้ามส่งออกน้ำมัน ทำให้ประชาชนในพญาตองซูได้รับความเดือดร้อน ขอให้กลับมาส่งกระแสไฟฟ้าและอนุญาตให้ส่งน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเถอะ
ตอนนี้
นี่
ราคาน้ำมันขึ้นสูงมากนะ
ชาวบ้าน กองกำลังกะเหรี่ยงพุทธจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อแก้ปัญหานี้ให้กับประชาชน
เนี่ย
นี่คำยืนยันนะ
ครับ
และเพื่อป้องกันความเสียหายต่อประชาชนในพื้นที่ ในพญาตองซู จะทำให้ประชาชนเดือดร้อนมากขอให้ส่งน้ำมันกลับมาเลย
ครับ
จะทำทุกวิถีทาง และจะเพิ่มมาตรการในการตรวจสอบและเพิ่มความเข้มงวดเพื่อป้องกันไม่ให้ชาวจีนลักลอบเข้ามาอยู่ในพญาตองซูอีกต่อไป
นี่ ครับ
ลงนามโดยนี่ลงนามโดยผู้นำกองกำลังเลยนะ
ครับ
ถามว่าแล้วกองกำลังพิทักษ์ชายแดนทนไหวไม่ไหวต่อแรงกดทับและความเดือดร้อนของประชาชน
ครับ
ชัดเจนจากปรากฏการณ์นี้ นี่คือผู้นำของกองกำลังกะเหรี่ยงและเป็นผู้นำ ชายพิทักษ์ชายแดนครับ พันเอกหม่องชิตตูพี่วี
ครับ
เขาเรียกประชุมหมดเลยกองกำลังหลักนะ BGF นี่เขาเรียกกองกำลังพิทักษ์ชายแดน
ถูกต้อง
กองกำลัง DKBA คือกองกำลังกะเหรี่ยงประชาธิปไตยผู้ประกอบการกลุ่มทุนจีน ในพื้นที่เมียวดีรัฐกะเหรี่ยงสหภาพเมียนมา เพื่อกำหนดมาตรการการปฏิบัติในเรื่องที่เป็นการแก้ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติการหลอกลวงและการค้ามนุษย์
ครับ
เขาดำเนินการทั้งหมดสั่งทั้งหมด 4-5 เรื่อง
ครับ
พี่วีเรื่องแรก
ให้นักธุรกิจและหุ้นส่วนธุรกิจทุกคนที่เข้ามาประกอบธุรกิจในเขตเมวดีเนี่ยจะต้องมีการประสานงานอย่างใกล้ชิดขอความร่วมมือติดตามข่าวสารกลุ่มกระบวนการค้ามนุษย์ แกมเมอร์ทุนจีนสีเทากลุ่มกระทำผิดกฎหมายห้ามมีการกระทำการบังคับขู่เข็นทำร้ายร่างกายและทรมานอย่างไร้มนุษยธรรม
อืม
ห้ามใช้แรงงานเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีห้ามมีการเรียกรับเงินจากการค้ามนุษย์
อืม
ห้ามดำเนินการสแกมเมอร์และการหลอกลวงหากผู้ประกอบการรายใดกระทำความผิดตามมาตรการนี้จะถูกให้เลิกกิจการคนใครนะคนนำ
นี่ผู้นำมองชิตตูถามว่าชิตตูใช่เป็นผู้นำตัวจริงของกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือไม่คำตอบคือจริงแท้แน่นอนเลยครับ
แต่แน่นอนก็บอกว่าที่จัดประชุมใหญ่อะ ใช่จริงหรือว่าการแสดง
ไม่รู้แต่เห็น
<laughs> เพราะเขาบอกว่ามีโอกาสสองหน้าเหมือนกันนะ
เพราะถ้าไม่ทำประชาชนเดือดร้อน
ครับ
นี่มาดูผู้นำตัวจริงชายแดนไทยเมียนมาครับ
ตามปีเหรอฮะ
ปี 51 รัฐธรรมนูญเมียนมาเนี่ยให้ประกาศมาเป็นสันติภาพกันตั้งกองทุนพิทักษ์ชายแดนขึ้นมาเรียกว่า BGF
ครับ
มีกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธกองทัพป้องกันกะซีน
อืม
กองทัพประชาธิปไตยใหม่กะซีนกองทัพแห่งชาติปะโอมารวมกันใครคือผู้นำปรากฏว่าชิตตูเนี่ย
ไปปี 53เลยเหรอ
เป็นผู้บัญชาการรับข้อเสนอตั้งกองกำลังพิทักษ์ชายแดน
อืม
ทะเลาะกันไปอีกปี 64 พม่ากดดันไม่เอาแล้วกองกำลังซอชิตตูเนี่ย
<laughs>
กดดันให้ ผู้บริหารระดับสูงกองผู้นำกองกำลังระดับสูงลาออกให้หมด ทุกคนลาออกครับมองชิตตูปฏิเสธลาออก
อ่า
และคุมกองกำลังประมาณ 7-8 พันคนเนี่ย
ครับ
รักษาการตรงนั้นและเลิ
อืม
กไปขึ้นตรงกับกองทัพพม่าพี่วี
ครับ
ตั้งขึ้นเป็นกองบัญชาการของตัวเองไม่รับเงินอาวุธจากกองทัพเมียนมา
ครับ
ประกาศเปลี่ยนกองกำลังพิทักษ์ชายแดนกะเหรี่ยงเนี่ยเป็นกองกำลังของตัวเอง
อืม
ในชื่อกองทัพกะเหรี่ยงแห่งชาติครับ
ครับ
แสดงว่าหม่องชิตตูตัวจริงเสียงจริง
<laughs>
ไม่งั้นคุมกำลังที่นี่ไม่ได้
ก็บอกอีกด้านหนึ่งหม่องชิตูนี่คือกำแพงอย่างดีในการกั้นการเคลื่อนของสหรัฐโอ้โห
ใช่และมองชิตตูเนี่ยมีเครือข่ายที่กองกำลังทั้งหมดในชายแดนนี่คุมทั้งหมด
ครับ อืม
ผู้นำคือมองชิตตู
ครับ
มองชิตตูหรือซอชิตตูนี่แหละ
ครับ
นะครับมีมองวินเมาะตงมีเต่งวินมีซานออง
ครับ
นะครับมีไซจอละ และกลุ่มผู้บริหารแต่ มองชิดซอไปเกี่ยวพันกับ ไอ้ตัวนั้นแหละพี่วี <laughs> ที่ไอ้ชเวโก๊กโก๊กอะไร
แต่แน่นอนครับฝ่ายค้านอย่างคุณรังสิมันต์โรมซึ่งเกาะติดเรื่องนี้มาตลอดบอกว่าถ้าจะแก้ปัญหาเนี่ยต้องแบบนี้เลย หม่องชิตูเนี่ยสำคัญสุด ตัวแปรสำคัญเลยจี้รัฐบาลดำเนินคดีกับหม่องชิตู
<laughs>
หม่องชิตูได้กุมความลับหลายอย่างของเจ้าหน้าที่รัฐในฝั่งประเทศไทย
อืม
นะ
อ่า
เนื่องจากมีการส่งสวยจำนวนมากให้ฝั่งไทยด้วยเอานี่ผมทราบมาว่าหากมีการจับหม่องชิตู
อ่า อ่า
เขาจะแฉหมดว่าใครเกี่ยวข้องกับใครบ้าง
อืม
นี่จึงมีการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวนะฮะอาจจะได้10ตัวหรือหลายตัวด้วยซ้ำไปนี่ทางฝั่งของรังสิมันต์โรมบอกให้ดำเนินคดีหม่องชิตู
รังสิมันต์โรมมีข้อมูลชุดหนึ่งแต่เพื่อข้อมูลแห่งความเป็นจริงนะ
ครับ
มองชิดตูเนี่ยพูดง่ายๆคือมีเครือข่ายทั้งไทยและชายแดน
โอ้โหนี่
อาวุธยุทโธปกรณ์พี่วีจำได้ไหมอาวุธของไทยไปโผล่ที่เมียนมาจำได้ไหม
จำได้
คุณรู้เปล่าใครเป็นคนกำกับดูแล
ตอนที่ ใครอะ
มองชิดตู
นั่นไงมาได้ไงเพราะฉะนั้นทางฝั่งเมียนมาเนี่ยขาใหญ่จริงๆมาฝั่งกัมพูชา
ฝั่งกัมพูชาเป็นอีกหนึ่งพื้นที่
ครับ
ที่มีกระบวนการคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงคนไทยจำนวนมากอยู่ที่นั่นครับ และเขาว่ากันว่าเกี่ยวพันกับคนสองคน
อืม
คนแรก นี่ ลียองพัด
<laughs>
ลียองพัดเป็นกลุ่มนักธุรกิจในบริษัท
ครับ
LYP Group เป็น1 ใน 10ของมหาเศรษฐีของกัมพูชาครับ
ครับ
ตอนนี้กระทรวงการคลังของสหรัฐคว่ำบาตร
ครับ
ในฐานความผิด เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ละเมิดสิทธิมนุษยชนและเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจสีเทาในเมืองหลอกลวงนั่นก็คือคอลเซ็นเตอร์
ตอนนั้นทางสหรัฐแถลงว่าเหยื่อหลายรายเปิดเผยถูกทำร้ายร่างกายด้วยการช็อตไฟฟ้าถูกบังคับให้จ่ายค่าไถ่จำนวนมากและข่มขู่ว่าจะถูกขายให้กับกลุ่มหลอกลวงต่างๆนี่
มีคนสองคนกระโดดตึกตายนั้นเป็นคนไทยคนที่หลอกลวงมีทั้งจีน
ครับ
อินโด
ครับ
ฟิลิปปินส์พี่ไทยและเวียดนามครับ พี่พัฒน์เขาใหญ่จริงไหม
นี่ดู
นี่พี่พัฒน์เดิมทีทำธุรกิจขนาดเล็ก ค้าพืชผลทางการเกษตรขยายไปทำไร่ขนาดใหญ่คือไร่อ้อย และอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้างและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานพลังงาน
ก่อสร้างพลังงาน
ตอนนี้มีโรงแรมและท่องเที่ยวรีสอร์ท4แห่ง
ครับ
โอเสม็ด การ์เด้นซิตี้เกาะกงรีสอร์ทพนมเปญโฮเทล
ครับ
และเขตเศรษฐกิจพิเศษก็คือพนมเปญ Special Economic Zone
ครับ
เกาะกง Special Economic Zone ปัจจุบันเป็นถึงรองประธานสมาคมออกอาญาแห่งกัมพูชา สุดยอดเลยครับ
ครับ
นี่คนหนึ่งที่เข้าไปเกี่ยวพันและต้องไปเจรจาความครับ อีกคนหนึ่งไม่เบาเหมือนกันครับพี่วี คนนี้เขาเรียกชื่อเต็มๆเขาบอกว่าเจ้าของตึก25ชั้นอ่ะพี่วี
อ๋อที่คุณทักษิณพูดถึงอ่ะ
25ชั้นชื่ออะไรคุณรู้ไหมเจ้าของจริง
ก๊กอานอ่ะ
ก๊กอาน
แต่
เป็นนักธุรกิจกัมพูชา
ที่ถือสองสัญชาติใช่ไหม
ใช่ ร่วมกับลียงพัฒน์นี่แหละนักธุรกิจชาวไทยเชื้อสายชาวเกาะกงนี่แหละ
ครับ
ลงทุนกลุ่มนี้ทำอะไรอยู่มีคาสิโนโกลเด้นคลาวคลับ ติด1 ใน 10 อันดับคาสิโนของกัมพูชา มีนายตำรวจระดับสูงของกัมพูชาเป็นที่ปรึกษา
ไม่ธรรมดา
เชื่อไหมบ่อนนี้ไม่ธรรมดาขนาดคาสิโนเนี้ย อำนวยความสะดวกแก่นักพนันที่กทมด้วยนะ
เคยเป็นข่าวเรื่องนี้จำได้ รถตู้มาขน เคยเป็นข่าว
ขน จากไหนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปอรัญประเทศ
คนละ 6,000 จำได้เคยเป็นข่าว
แต่ถ้าขึ้นจากโคราชไปอรัญคิด 8,000 ทุกคนที่จ่ายค่าโดยสารจะได้รับชิปแทน
<laughs> แล้วมาส่งกลับด้วยใช่ไหม
ใช่และที่นี่แหละครับคือตัวใหญ่ที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับ
และตอนนี้คาสิโนที่เกี่ยวพันกับกลุ่มนี้มันเกี่ยวพันยังไงพี่วีดู
อันแรกเลยที่คุณทักษิณพูดถึง
คาสิโนคอลเซ็นเตอร์25 ชั้นที่กัมพูชาต้องไปคุยต้องไปแก้
ที่ปอยเปตใช่ไหม
คาสิโนนั้นคือชื่ออะไรโฮวาเกนติ้ง
อ่า
ปรินเซสคลาวคาสิโน
ครับ
เจ้าของแท้จริงคือโกกอาน
ครับ
เป็นนักการเมืองในกัมพูชาเจ้าของธุรกิจประปาไฟฟ้า
ปอยเปต
ในปอยเป็ดก๊กอานเป็นคนสองสัญชาติ
อืม
กัมพูชาไทย มีดาโลชาวมาเลเซียซึ่งเป็นลูกเขยมาบริหารคาสิโนอยู่ ทายาทของก๊กอานเนี่ยไปแต่งกับทายาทของเฮียพัฒนะ
เนี่ย <laughs> เนี่ย ที่สองสัญชาติเหมือนกันใช่ไหม
และกลุ่มนี้ล่าสุดรู้จากข้อมูลของตำรวจไทยกองปราบสืบรู้ เกี่ยวพันกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นายร้อยปอยเป็ดที่อาคาร18 ชั้น
แก๊งนี้พักอยู่ชั้น13นี่รู้ถึงขนาดชั้นเลยเหรอ
ไม่รู้
มี50คน ชั้นหนึ่งเป็นสถานที่ซื้อสินค้าอ๋อซื้อไก่สินค้านะอาคารแห่งนี้มีคนไทยเสียชีวิตจากโดดตึกมาแล้ว2รายอย่างเห็นนะ
นี่เห็นไหมนี่ข้อมูลข่าวเชิงลึกบอกว่าถ้าปฏิบัติการแก้ปัญหาว่าด้วยเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์แนวชายแดนประเทศไทย
เครียด
ต้องล็อกสองขานี้ให้อยู่และคนที่ล็อกไม่ใช่ใครครับ
ครับ ครับสทรเหรอ
สทร.ต้องปฏิบัติการครับ
ขนาดพวกเรายังรู้เลยเพราะฉะนั้นฝ่ายความมั่นคงสทรเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือฝ่ายอะไรแล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับปราบอิทธิพลย่อมที่จะรู้เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ต้องล็อกสองขาใหญ่